สวัสดีครับ ผมเคียงเอกพลในทันเทลงทุนทอง กลับมาพบกับผมอีกครั้งแล้วนะครับ ผมจะมาสรุปภาพรวมราคาทองคำช่วงบ่ายแบบนี้นะครับ สั้นๆ และก็กระชับครับ แล้วก็จะมาแนะนำจุดที่จะเข้าซื้อ จุดที่จะขายทำอะไรทองคำประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทองพุ่งขึ้นแตะถึง สามหมื่น บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังคงขึ้นได้ต่ออีก ทีนี้หากการย่อตัวลงนะครับ ยังไม่หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญ มีโอกาสนะครับที่ราคาจะปรับตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญเนี่ย ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญได้แน่นอนครับ ทีนี้นะครับฝั่งซื้อเนี่ยอยากให้รอการย่อตัวลงมาก่อนนะครับ เนื่องจากราคานั้นเคลื่อนไหวเข้ามาใกล้กรอบด้านบน ซึ่งเป็นโซนที่เขาขายของกันนะครับ การไล่ซื้อราคาถือยังคงเป็นเรื่องที่เสี่ยงอยู่พอสมควร รายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ทองแท่งเลขมงคลสามขนาดใหม่ เสริมมงคล เสริมดวงทุกด้านในชีวิต ทองแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้น สี่พัน บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
มาดูกันที่ราคาทองคำบ้านเรากันก่อนครับ ตามการประกาศของสมาคมค้าทองคำช่วงบ่ายมานี้มีการประกาศออกมาเป็นครั้งที่สามครับ ล่าสุดก็คือเมื่อตอนบ่ายสามโมงสามนาที ทองคำแท่ง เก้าสิบจุดห้า นะครับ สมาคมเนี่ยขายออกจะอยู่ที่บาทละ สามหมื่นห้าสิบ บาท รับซื้อคืนนะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แตะ สามหมื่น บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของทองคำแท่ง เก้าสิบจุดห้า ทีนี้ทองรูปพรรณครับ ขายออกนะครับ สมาคมเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามหมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาทรับซื้อคืนนะครับ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบ บาท ปรับบวกเพิ่มมานะครับ หนึ่งร้อย บาทเลยทีเดียวจากการประกาศครั้งแรก มาดูกันในส่วนของราคาจากทางออสกันบ้างครับ ราคาออสซิสนะครับ ฝั่งรับซื้อคืน เก้าสิบจุดห้า เนี่ย ออสซิสนะครับ รับซื้อคืนก็จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออกนะครับ จะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ในส่วนของราคาจากทางออสซิสครับ ด้านข่าวสารที่ส่งผลต่อราคาทองคำครับราคาทองคำสามารถที่จะกลับมาปิดบวกได้เมื่อคืนนี้นะครับ ขานรับกับการคาดการณ์ที่ว่าทางธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยจะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมสัปดาห์หน้าครับ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ โดยที่นักลงทุนนะครับให้น้ำหนักถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ ที่คาดการณ์ว่าทางเฟดเนี่ยจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ หลังจากที่ตัวเลขราคาผู้บริโภคนะครับ รวมถึงราคาผู้ผลิตเนี่ยต่างบ่งชี้ครับว่าเงินเฟ้อของทางสหรัฐครับได้ผ่านจุดสูงสุดแล้วครับและก็มีแนวโน้มสูงเลยทีเดียวครับที่จะยุติการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย เนื่องจากว่าแรงกดดันจากเงินเฟ้อนะครับลดลงอย่างต่อเนื่องครับ ตรงนี้แหละครับที่ยังคงเป็นปัจจัยหนุนต่อราคาทองคำอยู่ครับ ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญครับที่จะมีการประกาศในคืนนี้นะครับและก็จะส่งผลต่อราคาทองคำได้ครับ คืนนี้จะมีการประกาศตัวเลข พี เอ็ม ไอ ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะครับ ตัวเลขแรกเนี่ยตอน สามทุ่มสี่สิบห้า ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคบริการครับตัวเลขคาดการณ์นะครับ ตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นนะครับ ที่ระดับ สี่สิบห้ จุดสาม ตัวเลขครั้งก่อนนะครับจะอยู่ที่ระดับ สี่สิบสี่จุดเจ็ด ครับหากว่าตัวเลขคาดการณ์ออกมาเพิ่มขึ้นตามที่คาดนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำครับ ถัดมาครับเวลาเดียวกันเลย สามทุ่มสี่สิบห้า ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตนะครับตัวเลขคาดการณ์เนี่ยตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงนะครับที่ระดับ สี่สิบหก นะครับตัวเลขครั้งก่อนจะอยู่ที่ระดับ สี่สิบหกจุดสอง นะครับก็คือตัวเลขคาดการณ์เนี่ยออกมาลดลงจากเดิมเล็กน้อยนะครับหากว่าตัวเลขคาดการณ์นะครับออกมาลดลงจากครั้งก่อนนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำครับ ตัวเลขสุดท้ายครับตอนสี่ทุ่มรายงานดัชนีภาคการผลิตนะครับของลัสลิมอนครับผมโดยที่ตัวเลขคาดการณ์เนี่ยตัวเลขคาดการณ์นะครับจะออกมาติดลบถึงห้าเลยทีเดียวครับตัวเลขครั้งก่อนนะครับจะอยู่ที่ระดับหนึ่งนะครับหากว่าตัวเลขคาดการณ์ออกมาติดลบตามที่ตลาดคาดนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำครับเท่ากับว่าคืนนี้นะครับตัวเลขคาดการณ์เนี่ยจะออกมาเป็นลบต่อข่าว ลบต่อราคาทองคำนะครับหนึ่งตัวเลขครับแล้วก็บวกกับ ราคาทองคำเนี่ยสองตัวเลขครับแต่ปัจจัยสำคัญเลยก็คือจะอยู่ที่ตัวเลขแรกเลยครับก็คือดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคบริการนะครับถ้ายังไงก็ต้องมาติดตามกันครับ ราคาทองคำย้อนหลังกองทุนและก็ค่าเงินครับราคาทองคำสปอตเมื่อวานนี้นะครับปรับตัวขึ้นไปทำจุดสูงสุดได้แค่เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เหรียญครับปรับตัวลงมาต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เหรียญเคลื่อนไหวในกรอบทั้งหมด ยี่สิบสี่ เหรียญครับราคาทองคำสปอตเมื่อวานนี้ในส่วนของราคาจากทางออสนะครับฝั่งรับซื้อคืนเนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทฝั่งขายออกต่ำสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า บาท ด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับวันนี้ถือครองคงที่ครับที่ เก้าร้อยสิบเจ็ดจุดศูนย์หก ตันนะครับวันนี้ยังไม่มีการซื้อเข้ามาเพิ่มหรือว่าขายออกไปแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้มีซื้อเข้ามาเพิ่มตรงนี้ในส่วนของกองทุน เอส พี ดี อาร์ ก็ยังคงมองบวกอยู่นะครับ ในส่วนของค่าเงินบาทยังคงแข็งค่าต่อเนื่องนะครับเมื่อวานนี้นะครับเงินบาทเนี่ยแข็งค่าสุดในรอบสิบเดือนเลยทีเดียวครับแตะที่ระดับ สามสิบสองจุดห้าเจ็ด บาทต่อดอลลาร์ครับปัจจัยที่ต้องติดตามในช่วงนี้เลยก็คือการประชุมของคณะกรรมการนโยบายทางการเงินนะครับหรือที่เรียกกันว่ากนง.นั่นเองครับที่จะมีการประชุมในวันพรุ่งนี้ครับแล้วก็คาดนะครับว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับต้องมาติดตามกันนะครับว่ากนง.เนี่ยจะมีมาตรการอะไรครับเข้ามาควบคุมในส่วนของการแข่งค่าที่ร้อนแรงของเงินบาทบ้างหรือไม่นะครับ ในส่วนของค่าเงินบาทนะครับก็วันนี้นะครับประเมินกรอบ การเคลื่อนไหวของเงินบาทวันนี้ก็จะอยู่ที่ระดับ สามสิบสองจุดหก ถึง สามสิบสองจุดเก้า บาทต่อดอลลาร์นะครับโดยมีกรอบแนวรับเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามสิบสองจุดหก บาทครับกรอบแนวต้านก็จะอยู่ที่ สามสิบสองจุดเก้า บาทต่อดอลลาร์นะครับล่าสุดในส่วนของเงินบาทนะครับก็ปรับตัวแข็งค่านะครับอยู่ที่ระดับ สามสิบสองจุด เจ็ดสาม บาทต่อดอลลาร์นะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่เล่นทองแท่งก็อาจจะกำไรเนี่ยช่วงนี้อาจจะไม่มากนักนะครับเนื่องจากว่า ยังคงถูกกดดันจากการแข็งค่าของเงินบาทนะครับตรงนี้ การแข็งค่าของเงินบาทก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำในประเทศครับ ในส่วนของดอลลาร์นะครับเมื่อวานนี้ดอลลาร์เนี่ยครับแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะครับขึ้นไปใกล้แตะระดับหนึ่งร้อยสองจุดนะครับแต่วันนี้ก็กลับมาอ่อนค่าตามเดิมครับ ซึ่งการชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของทางเฟดนะครับจะเป็นตัวกดดันนะครับให้ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวอ่อนค่าลงครับล่าสุดในส่วนของดอลลาร์นะครับก็จะอยู่ที่กลับมาอ่อนค่านะครับอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเจ็ด นะครับการอ่อนค่าของดอลลาร์นะครับยังคงเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำอยู่ครับ มาดูกันที่ข้อมูลทางเทคนิคกันบ้างครับจากในกราฟ Time Frame รายสี่ชั่วโมงราคาทองคำยังคงปรับตัวขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อมีการย่อตัวลงมาเมื่อคืนนี้ก็จะมีแรงซื้อเนี่ยดันราคากลับขึ้นไปได้ครับตอนนี้ราคาขยับขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่นะครับโดยการสร้างจุดสูงสุดใหม่ของราคาถือว่าเป็นการยืนยันแนวโน้มขาขึ้นที่แข็งแรงครับตอนนี้ราคากำลังทดสอบที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญอยู่ครับหากผ่านไปได้นะครับก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่โซน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญเป็นเป้าหมายต่อไปครับซึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญเนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญอีกแนวต้านหนึ่งครับเท่ากับว่านะครับราคาตอนนี้นะครับเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ อ่า หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญอยู่ครับ เมื่อเรามาดูในส่วนของสัญญาณ อาร์ เอส เอ็น ครับก็ได้เคลื่อนตัวอยู่ที่เส้น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเข้าสู่โซน overbought ยังถือว่าคงยังถือว่ารักษาระดับฝั่งแรงซื้อเอาไว้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับแต่พอปรับตัวขึ้นมานะครับสู่โซนแรงซื้อมากเกินไปก็จะมีการพักตัวหรือว่าย่อตัวลงมาได้นะครับหากการย่อตัวลงแล้วยังไม่หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญยังคงเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับมุมมองของวันนี้นะครับจึงเป็นการปรับตัวขึ้นไปอีกหน่อยนะครับแล้วก็ย่อตัวลงมาเพื่อสะสมแรงในการขึ้นรอบต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ยังคงมองว่าการเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นยังไงก็ยังคงได้เปรียบอยู่ครับช่วงนี้นะครับฝั่งซื้อเนี่ยอยากให้รอการย่อตัวก่อนนะครับเนื่องจากราคาเนี่ยปรับตัวเข้ามาสู่ กรอบด้านบนแล้วนะครับซึ่งเป็นโซนที่เขาขายของกันนะครับรอราคาย่อมาตามกรอบแนวรับที่ให้หรือจะตั้งรอราคาไว้ก็ทำได้เช่นกันนะครับยังไม่แนะนำนะครับการไล่ซื้อราคานะครับเพราะจะเป็นเรื่องที่เสี่ยงอยู่พอสมควรครับเพราะตอนนี้ราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นมาแล้วนะครับควรจะเป็นช่วงที่รอขายทำกำไรมากกว่าครับ สำหรับวันนี้นะครับก็แนะนำนะครับเก็งกำไรสั้นๆนะครับเป็นรอบๆไปก่อนนะครับโดยแนวรับแรกนะครับที่จะแนะนำเลยก็คือบริเวณนี้ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญกับอีกแนวรับหนึ่งก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เหรียญนะครับสองแนวรับนี้ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบจุดห้า ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทถึง สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่กำลังจะลงทุนทองคำแท่งในระยะสั้นๆนะครับก็อาจจะซื้อขายทำกำไรในกรอบนี้ไปก่อนนะครับ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย สามหมื่น บาทนะครับบริเวณนี้ ทีนี้นะครับพี่ๆท่านไหนที่มีซื้อไว้นะครับถ้ายังคงรับความเสี่ยงได้ก็อาจจะถือรอไปอีกสักนิดสักหน่อยก็ยังคงได้นะครับถือรอไปแถวๆ สามหมื่นห้าสิบ สามหมื่นหนึ่งร้อย เนี่ยค่อยไปปิดตรงนั้นก็ยังคงได้อยู่นะครับหรือกำไรบางส่วนก็อาจจะปิดไปก่อนก็ได้นะครับกำไรไม่เยอะแต่ก็ถือว่าได้แน่นอนครับ แล้วพอมีจังหวะ ย่อกันลงมาใหม่เนี่ยก็ค่อยเข้าซื้อใหม่ ตรงนั้นก็ยังคงได้ครับ โดยแนวต้านแรกนะครับที่จะแนะนำเลยก็คือบริเวณนี้ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญนะครับ กับอีกแนวต้านหนึ่งก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญครับ โดยที่ราคาทองคำแท่ง เก้าจุดห้า นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าสิบ บาท ถึง สามหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ทีนี้นะครับ พี่ๆท่านไหนที่ต้องการจะถือทองคำแท่งระยะยาวนะครับ เมื่อราคานะครับมีการปรับตัวย่อลงมา ตรงนี้ยังคงพอที่จะสามารถทยอยสะสมได้เช่นกันนะครับ หรือจะรอรอบต่อไปหลังจากที่มีการประกาศของทางเฟดตรงนั้นก็ยังคงทำได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบบทวิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและก็รับชมครับ อย่าลืมนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจบบทวิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีมีกำไรทุกท่านเลยครับ สวัสดีครับ ซื้อขายทองคำออนไลน์กับ Ausiris สแกนเลยครับ